เกิดอะไรขึ้นงานเมื่อคืน งานรับเชิญแอนอรดีในหมอลำใจเกินร้อย เกิดปัญหาอะไรขึ้นทำไมบอสบอยศิริชัย ผู้บริหารหมอลำใจเกินร้อย ถึงได้ออกมาโพสต์ผ่านเฟซบุ๊กส่วนตัวแบบนี้ อ่ะ ค่ะก่อนที่จะไปพูดถึงโพสต์นี้เนาะเรามาดูงานเมื่อคืนกันดีกว่าค่ะว่างานนี้แสดงอยู่ที่ไหนนะคะ งานนี้ค่ะเป็นงานหมอลำใจเกินร้อยอยู่ที่บ้านขามตำบลคลองขามอำเภอยางตลาดจังหวัดกาฬสินธุ์แล้วก็มีรับเชิญน้องแอนอรดีด้วย และงานนี้ก็เป็นไลฟ์สดนะคะ EP 7 คืนที่ผ่านมาก็คือเป็น EP 7 ของบอยศิริชัย แล้วก็น้องแอนอรดีก็คือเป็นไลฟ์สดกลุ่มปิด AB ค่ะ และมีแขกรับเชิญด้วยนะคะ ก็เป็นคุณดาราธัญพรอยู่ที่บ้านขามอำเภอยางตลาดค่ะ แฟนคลับ FC ก็คือซื้อไลฟ์สดกลุ่มปิดเข้าไปกันเยอะมากๆเลยสำหรับ AB หรือใจเกินร้อยไม่ว่าจะเปิดกลุ่มปิดเมื่อไหร่ แฟนคลับ FC ก็พร้อมใจกันหลั่งไหลเข้าไปซื้อบัตรซื้อตั๋วกันเยอะมากๆค่ะ และสำหรับงานเมื่อคืน เราก็จะเห็นได้ว่ามีในช่วงหนึ่งค่ะ ที่ทางด้านภาพสัญญาณอาจจะขาดหาย ภาพสัญญาณอาจจะขาดหายนะคะ และก็ได้เห็นทางด้านของเพจ AB Story ค่ะ ก็ได้นำปัญหานะคะ ได้มาโพสต์ผ่าน AB Story อยู่นะ ก็เป็นแฟนคลับของคุณแอนคุณบอยนี่แหละค่ะ ก็ได้แคปแชทมาเลยเนาะนี่ก็คือโพสต์บอกว่า คนบอกเข้าใจกะบอกเข้าใจเหมือนปีพนะเพื่อนว่าอยากถามว่ากี่ครั้งแล้วคะ แล้วต้องเข้าใจอีกกี่ครั้ง และคนซื้อบัตรมีสิทธิ์พูดอะไรได้บ้างไหมคะ ครั้งก่อนสายไฟขาดครั้งนี้คนดึงปลั๊กไฟ คนซื้อบัตรต้องเข้าใจเพราะทีมไลฟ์เขาสูญแล้วเอาอันนี้เป็นข้อความจากเพจ AB Story นะคะ และก็มีเป็นแคปภาพมานะคะ บอกว่าขออภัยนะครับ สายภาพขาดช่วงไปเพลงต่ายสุวนันท์มันค้างเพลงหนึ่ง ไม่รู้ว่ามันเป็นอะไร เดี๋ยวหาสาเหตุครับ ขออภัยหลาย ๆ ครับ สายสัญญาณหลุดตอนนี้ปกติแล้วครับ อันนี้เป็นรูปภาพพร้อมข้อความเนาะ แล้วก็มีสายไฟที่เป็นสาเหตุค่ะ ก็บอกว่ารู้ละสาเหตุค่ะ นี่ก็บอกว่าได้แค่ก้มรับยังไงเราก็ผิดพลาดอยู่ดี นี่เป็นบทความในภาพเนาะ แล้วก็มีอีกว่าขออภัยพี่ๆแม่ๆทุกท่านครับ ปัญหาคือเน็ตที่ไปเอามาใช้งานเจ้าของเผลอดับไฟแล้วเน็ตหายไปพักหนึ่ง ทีมงานรีบแก้ไขใช้เน็ตของทีมงานเองแล้ว ขออภัยทุกๆท่านด้วยนะครับ หน้างานบางงานแทบจะไม่มีใครเล่นเน็ตได้ไม่มีสัญญาณแต่เราไลฟ์สดได้ไม่ค้างไม่หลุดแต่เขาบ่รู้นำเฮา มือบ่มีสัญญาณอีหลีกะโปรดเข้าใจแหน่มันอยู่ในป่าแล้วกะมาว่าระบบเราไม่ดีไม่เปลี่ยนแปลง อันนี้ไม่ขอระบุชื่อเนาะแต่เป็นแคปภาพมาแล้วก็ทางด้านเพจ AB Story ได้นำมาลงเนาะสำหรับประเด็นนี้ก็คือ ต้องบอกเลยว่า คือการไลฟ์สดมันจะอาจมีปัญหาหน้างาน อาจจะเกิดเหตุที่ไม่คาดคิดหรืออุบัติเหตุก็เป็นไปได้แต่สำหรับแฟนคลับ FC ที่ซื้อไลฟ์สดกลุ่มปิดเขาก็มองว่าเราต้องมีสิทธิ์เพราะเราเป็นผู้บริโภคอ่ะนั่นก็คือเขาเสียเงินมาซื้อไลฟ์สดกลุ่มปิดแล้วแล้วอีกอย่างทางด้านหมอลำใจเกินร้อยเองนั้นก็จ้างทีมไลฟ์นี้เพื่อที่จะมาถ่ายทอดตรงนี้ออกมาให้แฟนคลับ FC ได้ดูเนาะก็คือเราก็ไม่ได้จะ โทษหรือโยงฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งเพียงแต่ว่าคือณจุดที่มีปัญหาก็คือเราก็พยายามใน มุมมองว่ามันมีปัญหามันเกิดขึ้นได้เสมอมันอาจจะมีผิดบ้างพลาดบ้างหรือว่าอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นในช่วงไลฟ์บ้างแล้วแฟนคลับก็ต้องสอบถามเข้าไปเป็นเรื่องปกติธรรมดาว่า ทำไมช่วงนี้ขาดไปคะหรือทำไมสัญญาณไม่ดีคือ ก็ต้องมีคอมเมนต์นี้เข้าไปอยู่แล้ว เพราะว่าทุกท่านทุกคนเองก็ต่างที่จะแบบ ตั้งใจจดจ่อที่จะดูไลฟ์สดกลุ่มปิดนี้ ค่ะแล้วก็หลายท่านหลายคนก็บอกมาคอมเมนต์ซื้อกลุ่มปิดเพราะรักน้องรักใจเกินร้อยก็ใช่อยู่แต่บ่อยครั้งที่ระบบมาเกิดตอนช่วงสำคัญช่วงที่เฝ้ารอดูอยู่ถูกค่ะดูย้อนหลังได้แต่อันดับแรกคืออยากชมไลฟ์สดค่ะถึงทำใจให้ชินก็ไม่ชินค่ะมีสิทธิ์แค่ซื้อบัตรแต่ไม่มีสิทธิ์ติชมอะไรเลยเหรอคะ อันนี้ทางด้านแฟนคลับก็ได้คอมเมนต์เข้ามาใน ทางเพจ AB Story ได้นำ ภาพนี้มาลงเนาะ ก็คือหลายท่านหลายคนก็มาคอมเมนต์ว่าไม่ได้เกิดแค่ครั้งสองครั้งเนาะก็เกิดบ่อย แล้วก็คือกลายเป็นที่พูดถึงกันเลยล่ะค่ะว่าอ่ะ ปัญหามันเกิดไม่ได้เกิดแค่ครั้งเดียวติชมได้ไหมอันนี้ทางทีมไลฟ์ก็คือได้แก้ปัญหาเฉพาะหน้าผ่านไปได้แล้วแต่ว่าเราก็ ต้องมาดูอีกว่าทีมไลฟ์ก็คือจะแก้ปัญหาตรงนี้ให้กับแฟนคลับ FC ยังไงและการที่ทางด้านทีมไลฟ์เนาะมีปัญหาแฟนคลับ FC จะพอหยวนๆให้ได้ไหม เนาะ ค่ะ แล้วก็ มีหลายท่านหลายคนก็คอมเมนต์ไปในเชิงทิศทางเดียวกันเลยค่ะว่าซื้อบัตรมาเบิ่งได้จ้าบ่ได้เบิ่งฟรีให้ติเน ค่ะ เขาบอกว่าเราไม่ว่าอะไรเลยเพราะเราทำใจยอมรับมันเกิดขึ้นทุกครั้งจนชาจนชินอุ๊ย อันนี้ไม่รู้ว่าชินจริงหรือเปล่าเนาะ แล้วก็ คือไปในทิศทางเดียวกันเลยค่ะว่าทีมไลฟ์อ่ะก็คือมีข้อผิดพลาดแล้วก็แฟนคลับ FC ก็ต้องทักท้วงบ้างเป็นธรรมดาฉะนั้นแล้วก็คือไม่ต้องแบบว่ายังไงล่ะไม่อยากให้เป็นประเด็นที่ต้องมาถกเถียงกันเพราะว่า คืองานเมื่อคืนนี้ก็เป็นงานไลฟ์สดกลุ่มปิด EP 7 ที่น้องแอนกับบอสบอยเนี่ยคือตั้งใจที่อยากทำกลุ่มปิดให้แฟนคลับได้ดูโชว์พิเศษแล้วมีแขกรับเชิญพิเศษอย่าง พี่ดาราธัญพรก็มารับเชิญในหมอลำใจเกินร้อย ค่ะและบอสบอยศิริชัยเองนั้นก็ได้มาโพสต์ผ่าน Facebook ส่วนตัวนะคะสาวสีเพิ่งเห็นตะกี้นี่เองเป็นโพสต์ล่าสุดโพสต์ใหม่ๆเลยเนาะก็เป็นโพสต์ของบอสบอยศิริชัย Facebook ภาษาไทยนะคะ ยอมรับในข้อผิดพลาดแล้วแก้ปัญหาให้ตรงจุด ยุติธรรมนำวิถีคือศักดิ์ศรีของคนทำงาน แล้วก็แฮชแท็กนะคะฝากไว้ณวันนี้ยังมีโอกาส ก็เป็น เหมือนเป็นทั้งคำพูดเป็นทั้งคำสอนเป็นทั้ง ข้อความแจ้งเตือนบอกแฟนคลับ FC คือเป็นได้หลายอย่างมากสำหรับข้อความนี้ที่บอสบอยศิริชัยได้โพสต์ผ่าน Facebook ส่วนตัวเนาะแล้วแฟนคลับ FC ก็เข้าไปคอมเมนต์เยอะมากหนึ่งในนั้นนั่นก็คือหวานใจ นั่นก็คือซ้อแอนอรดีก็ได้ส่งหัวใจมา แล้วสามีก็ได้ถามกลับไปว่าถึงไหนครับ น้องแอนก็ตอบอีกนะ101ค่ะ นี่เอ้า โพสต์นี้กลายเป็นโพสต์บอกรักหรือเปล่าหรือโพสต์คิดถึงหรือเปล่าคะนี่กลายเป็นโพสต์นี้หวานซะงั้นเมื่อแอนอรดีมาคอมเมนต์แบบนี้แล้วบอสบอยศิริชัยก็ตอบกลับแบบนี้กลายเป็นว่าอ่ะโพสต์นี้หวานไปเลยนะคะ ค่ะแล้วก็แฟนคลับ FC ก็คือเป็นกำลังใจให้เยอะมากๆแล้วก็บอกว่ารักและสนับสนุนคือเก่าค่ะ รอเหมาเป็นเดือนธันวาจากบอสบอย ก็คือกำลังใจก็ส่งไปรัวๆเลยค่ะ แล้วก็บอกว่า รักเต็มร้อยก็ใจเกินร้อยจ้ารักน้องบอยและน้องแอนและน้องๆในองค์กรของบอสกับซอทุกคนจ้า ค่ะอันนี้ก็เป็นโพสต์ของบอสบอยศิริชัยนะคะที่แฟนคลับ FC คือหลั่งไหลเข้าไปคอมเมนต์กันเยอะมากๆแชร์ไปแล้ว63 ครั้งอ่ะ แฟนคลับใจเกินร้อยอ่ะเนาะก็น่ารักอย่างนี้เสมอต้นเสมอปลายค่ะ ค่ะแต่ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นหรือมีปัญหาหรืออะไรหน้างานอย่างไรเราที่เป็นแฟนคลับหมอลำใจเกินร้อยฉะนั้นแล้วเราใจเย็นๆใจร่มๆนะคะเป็นกำลังใจให้ใจเกินร้อยต่อไปค่ะอันไหนที่มันผิดพลาด ติชมได้ค่ะบอสบอยศิริชัยพร้อมจะปรับปรุงแก้ไขในจุดที่มันเกิดเหตุแน่นอน นะคะ แฟนคลับ FC รับรองว่าได้ชมแบบไม่มีสะดุดแน่นอนค่ะต่อไปนี้ ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ สาวสีก็ได้แวะมาส่งข่าวค่ะ ในเรื่องราวที่เกิดขึ้นในไลฟ์สดกลุ่มปิด EP 7 งานเมื่อคืน เป็นกลุ่มปิดพิเศษ AB และมีแขกรับเชิญพิเศษนั่นก็คือคุณดาราธัญพร ที่อาจจะสะดุดในช่วงหนึ่ง แต่ก็ถือว่าผ่านมาได้ด้วยดี แล้วก็แฟนคลับ FC ก็ชื่นชม แล้วก็ติดตามหมอลำใจเกินร้อยแอนอรดีเหมือนเดิมค่ะ ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ สาวสีเมืองเลยก็ต้องขอลาไปก่อน ฉะนั้นแล้วก็เป็นกำลังใจให้ทุกๆทางเลยนะ ทั้งแฟนคลับเอยเราก็เข้าใจนะว่า คือซื้อบัตรซื้อตั๋วเข้ามาเนาะก็อยากชมภาพที่แบบ ไม่มีสะดุดอยากชมสดๆ อยากเห็นก่อน อยากดูพร้อมกัน อยากดูไปด้วยกัน อยากดูหน้าตอนนั้น นะคะ นี่ก็เข้าใจแล้วก็ทางทีมไลฟ์เองก็ปัญหาเมื่อเกิดขึ้นแล้ว เราก็พยายามอย่าให้เกิดขึ้นอีก แล้วก็พยายามปรับปรุงให้มันดียิ่งขึ้น แล้วก็ไม่ให้เกิดปัญหา จะดีที่สุด พยายามเช็คให้เรียบร้อย จะดีที่สุดค่ะ แล้วก็เป็นกำลังใจให้บอสบอยศิริชัยเนาะเพราะว่าสำหรับคลิปนี้ค่ะ สาวสีเมืองเลยก็ต้องขอลาไปก่อนไว้พบกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ